สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อจ้า วันนี้มาดูแนวทางเลขให้โชค เลขจากอาจารย์เซียนโหร์อีสาน วิ่งบนล่างเด้อจ้าพี่น้อง ท่านให้ตัวใดมาเดี๋ยวมาดูกันเด้อจ้าพี่น้อง ที่เพิ่นให้มาเด้อจ้าก็จะมี ก็จะมีตัวใดแหน่ ทุกท่านอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านคลิปนี้เด้อจ้า เฮาก็สิคุ้นคุ้นหูเด้อจ้าพี่น้องว่าเซียนโหร์นี่ เพิ่นได้ให้มาจักงวดแล้ว งวดที่เข้าหรือว่าบ่ทันเข้า เฮาก็ลุ้นต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง เซียนโหร์นี่เพิ่นก็ให้มาหลายงวดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็จะมีเข้าบ้างบ่เข้าบ้าง เป็นเรื่องปกติเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีดวงได้มาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวัยรุ่นสร้างตัวสาวภูปอเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องเพิ่นให้ตัวใดเดี๋ยวเราจะเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า วิ่งบนบอล่อบนล่างก็จะมีเก้ากับศูนย์เด้อจ้าพี่น้อง จับคู่เซียนโหร์อีสานเพิ่นก็ได้จับคู่ให้เราเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง จะมีตัวใดแหน่พี่น้องอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อจ้า ก็จะมีเก้าห้าแล้วก็เก้าหกแล้วก็เก้าเก้า เพิ่นปรับสูตรใหม่เด้อจ้าพี่น้อง สูตรเก่าเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เพิ่นให้มาล่าสุดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเซียนโหร์อีสาน วิ่งบนล่างก็จะมีเลขเก้ากับเลขศูนย์ที่เป็นตัวเด่นเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า เซียนโหร์อีสานวิ่งบอล่อก็คือบนล่างก็จะมีเก้ากับศูนย์ เพิ่นจับคู่ให้เด้อจ้าพี่น้อง จับคู่ก็จะมีเก้ากับห้า เก้ากับหก เก้าเก้า ซึ่งเป็นปรับสูตรใหม่ ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน สาวภูปอสวัสดีค่ะ